ครม.ค่ะได้มีการอนุมัติมาตรการสร้างแรงจูงใจชาวไร่อ้อยค่ะ ให้มีการเก็บเกี่ยวอ้อยนะคะ อ้อยสดคุณภาพดีวงเงินงบประมาณที่ได้รับการสนับสนุนก็คือ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทค่ะ เพื่อที่จะลดปัญหาในเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ โดยคณะรัฐมนตรีนะคะก็มีมติอนุมัติมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อย ให้เก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีค่ะ เพื่อที่จะลดปัญหาในเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยให้กระทรวงอุตสาหกรรมนะคะดำเนินการตามมาตรการสร้างแรงจูงใจแก่ชาวไร่อ้อย ที่เก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีร้อยละ หนึ่งร้อย ค่ะ กรอบวงเงิน ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท โดยใช้แหล่งเงินทุนจากธนาคารธกสนะคะ แล้วก็ได้มีการมอบหมายให้กระทรวงอุตสาหกรรม พิจารณาทางเลือกการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะ
เพื่อสนับเพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลค่ะ ในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเข้าถึงบริการภาครัฐ ให้ธกส.ปรับปรุงข้อมูลค่าใช้จ่ายในการดำเนินการภายใต้มาตรการดังกล่าวค่ะ และให้กระทรวงอุตสาหกรรมจัดทำแผนการสนับสนุนให้เกษตรกรชาวไร่อ้อย สามารถปรับเปลี่ยนวิธีการเก็บเกี่ยวอ้อยโดยไม่เผาได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืนค่ะ
ค่ะ
เพื่อให้การดำเนินการมาตรการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า จากการลักลอบเผาอ้อยได้อย่างแท้จริงและไม่เป็นภาระต่องบประมาณในระยะยาวค่ะ
ค่ะ จะบอกว่าในเรื่องของ อ่า การเผาอ้อยเนี่ยนะคะ ก็เป็นปัญหาหลักในการที่จะเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า
ใช่ค่ะ
ดังนั้นรัฐบาลค่ะ ก็ได้มีการเนี่ยอนุมัติกรอบวงเงินงบประมาณเพื่อที่จะรับซื้ออ้อยสดนะคะ ซึ่งก็เป็นแรงจูงใจให้กับเกษตรกรค่ะ